ต้องบอกเลยนะครับว่า Hyundai Staria คันนี้ทำเยอะมากครับ มีอะไรบ้างก็เดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับก๊อฟนะครับ scd autoseats และก๊อฟก็อยู่กับ Hyundai Staria รุ่นนี้เป็นรุ่นรองนะครับ SEL แต่ชุดแต่งข้างในนี่ต้องบอกว่าจัดใหญ่จัดเต็มอลังการมาก เดี๋ยวยังไงพาไปชมเลยครับผม เดี๋ยวเริ่มกันจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับข้างหน้าเนี่ยจะเป็นการทำไฟเพิ่มนะครับ เป็นไฟหน้าเดิมเพิ่มระบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟกลางต้องบอกว่ารถ Hyundai ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนพรีเมียมSEL อะไรก็ตาม ตรงกลางจะเป็นฟันหลอ ตอนนี้ก็คือเพิ่มระบบไฟกลางนะครับ ไฟกลางเส้นฟันไม่หลอแล้วนะครับ แล้วก็ไฟเนี่ยสังเกตว่าไฟมันจะสว่างขึ้นนะครับ เป็นสีขาวเลย แล้วก็ที่สำคัญคือระบบไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวเนี่ยปกติแล้วจะมีแค่ตุ่มข้างๆกระจกข้าง หรือตุ่มตรงนี้เล็กๆ ซึ่ง สำหรับรถไซส์นี้นะ มันค่อนข้างจะสังเกตยาก ก็วันนี้เพิ่มเข้าไปในส่วนของไฟเลี้ยวที่ไฟหน้าด้วยวิ่งเต็มเส้นออกข้างแบบนี้ สวยงามความปลอดภัยมาเต็มครับผมแนะนำเลย โอเคครับ เดี๋ยวก๊อฟเข้ามาอยู่ภายในกันแล้วต้องบอกก่อนเลยนะว่าลองสังเกตเลยสีนี่เปลี่ยนไปเลย ตรงนี้เปลี่ยนหุ้มหนังใหม่นะครับเป็นสีแดง ถ้าสังเกตภายในเพิ่มเติมคือแดงทั้งคันจริงๆนะบ้านนี้นะครับ แล้วก็เรื่องเบาะนะครับ อย่างเบาะข้างคนขับก๊อฟเนี่ยก็คือเปลี่ยนเป็นเบาะใหม่ ถ้าได้ดูรถหรือว่าใช้รถมาจะสังเกตได้เลยว่าเบาะข้างหน้าจะเป็นเบาะ3ตัว วันนี้ตัวซ้ายเปลี่ยนเป็นเบาะตัวเดียว และเป็นเบาะไฟฟ้าด้วย ของเดิมเป็นระบบแมนนวลนะครับ เดินหน้าถอยหลังใช้มือในการสไลด์หรือดึงสลัก วันนี้เป็นไฟฟ้านะครับ แค่สไลด์ตรงคันโยกที่เราเป็นปุ่มไว้แล้วนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นรองน่องก็มีเพิ่มด้วยนะ มีรองน่องไฟฟ้านะครับ และเป็นเบาะตัวเดียว นั่งกันสบายๆ เป็นเบาะไซส์ใหญ่ ก็คือทำเป็นทรง VIP ขึ้นมาเลย ตรงกลางเนี่ยจากของเดิมที่เป็นเบาะเด็ก ตรงนี้ก็ใช้ประโยชน์สูงสุดนะครับ เปลี่ยนเป็นตู้เย็น เอาตู้เย็นมาลง หุ้มสีแดงให้เข้ากับตัวรถนะ match กันทั้งคัน เปิดออกมานะครับ เป็นตู้เย็นวางขวดน้ำนะครับ เป็น 500 มิลลิลิตรได้ประมาณ 6-7 ขวดได้เลย ได้ใช้งานได้ใช้ประโยชน์กันจริงๆ เวลาเดินทางไกลนะครับ ไม่ต้องแวะเซเว่นนะครับ เป็น M100 หรืออะไรที่มันต้องเก็บอุณหภูมิ ก็สามารถแช่ได้เลยนะครับ แล้วก็ข้างหน้าเพิ่มเติมยังมีในส่วนของ Wireless Charger นะครับ วางโทรศัพท์เพิ่มเติมชาร์จได้อีก1จุด work มากๆ มาต่อกันที่เบาะที่ก๊อฟนั่งอยู่เบาะคนขับ ต้องบอกว่าเป็นเบาะไซส์ VIP ก็คือเอาเบาะเดิมมาทำเพิ่ม เสริมฟองน้ำหุ้มหนังใหม่เป็นสีแดงทั้งคันแบบนี้ ต้องบอกว่าขับทางไกลเนี่ย นั่งค่อนข้างที่จะโอเค ไม่เมื่อยครับ ไม่ต้องงอขา ไม่ต้องงอตัว ตอบโจทย์มากๆครับ แนะนำเลย โอเคก็มาอยู่ข้างหลังแล้ว ข้างหลังนี้ต้องบอกว่าตัวขวาเนี่ยเป็นเบาะ VIP นะครับ ซีรีส์ 13 ก็คือแทบจะเป็น top series ของทางร้านนะครับ ต้องบอกประโยชน์การใช้งานตัวนี้ว่าแบบว่าตอบโจทย์การใช้งาน ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์การใช้งานทุกๆอย่างในการที่จะใช้นั่งสบายที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการสั่งการไฟฟ้าอย่างที่เท้าแขนฝั่งขวาเดินหน้าหรือถอยหลังสามารถสั่งที่เท้าแขนได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเบาะอุ่นเบาะเย็น หรือการกดเบาะนวดก็อยู่ที่เท้าแขนทั้งหมด ส่วนเท้าแขนฝั่งซ้ายนะครับ จะเป็นโต๊ะทำงานขออนุญาตเปิดให้ดูนิดนึงนะครับ ก็คือเปิดออกมานะครับโอ้พอดีเขาเก็บไว้อย่างดีเลยเดี๋ยวขออนุญาตถอดมาให้ดูนิดนึงท่านผู้ชมเพื่อนๆดูนะครับ สไลด์หมุนนะครับ แบบนี้เลยให้เขาล็อกนะครับ ใช้งานได้แล้ว เปิดออกมา เป็นโต๊ะทานข้าวนะครับทำงานหรือจะเป็นตั้งเพื่อจะดูโทรศัพท์เป็น iPad เป็นโน้ตบุ๊กก็จะตั้ง และจะมีฐานยันตรงนี้นะครับ เราแค่วางนะครับ ก็สามารถใช้งานตอบโจทย์การใช้งานได้เลยไม่ต้องมีอะไรเพิ่มหรือถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้เราก็แค่พับเก็บ แบบนี้ หมุนเก็บใช้งานง่ายมาก บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มาก แล้วเบาะเนี่ย เป็นสีแดงกับสีดำตัดกันแบบนี้ค่อนข้างที่จะแบบ แมทนะครับ แล้วก็อธิบายเพิ่มเติมอย่างมีข้างหน้าเนี่ยหลังเบาะเรามีโต๊ะด้วยนะ เพิ่มเติมอีกกดใช้งานพับออกมาแบบนี้จะเป็นโต๊ะข้างหน้าก็ได้ หรือจะเป็นโต๊ะที่เท้าแขน VIP ก็สามารถทำได้ทั้งหมดนะครับ และเบาะ ตัวนี้ 13 เนี่ยต้องบอกว่าไซส์ใหญ่มากๆนะครับ คนนั่งตัวใหญ่นี่ตอบโจทย์ สุดๆเดี๋ยวขายของอีกอย่างหนึ่งเป็นออปชั่นเบาะนะครับ เบาะสามารถ ทำในสรีระที่ว่านั่งสบายที่สุดที่จะทำได้นะก็คือการอยู่ในโหมด Zero Gravity นะครับ โหมดสุญญากาศ เดี๋ยวเบาะเขาเนี่ยจะยกล้อขึ้นมาเองนะครับ แบบนี้เดี๋ยวขออนุญาตสาธิตรีวิวตัวนี้ไปด้วยเลย ต้องบอกว่า top series ที่สุดของทางร้าน สุดในสุดตัวนี้นะครับ ลองสังเกตเท้าตัวที่รองน่องนะครับ ตัวเบาะค่อยๆยกขึ้นมา โอ้โห ค่อยๆไปนะครับสรีระนี้แบบกดปุ่มเดียวเลย มันเป็น Memory Seat ไว้เราตั้งไว้นะครับ โอ้โห บอกเลยว่ายกเบาะยกล้อได้มีอยู่จริง อย่างนี้เลยครับ VIP Series 13 นั่งสบายที่สุดของทางร้านเลยครับ โอเคก็มาอยู่กับข้างหลังนะครับ ข้างหลังเนี่ยถ้าสังเกตเนี่ย จริงๆแล้วรถเรามีทั้งหมด 4 แถว วันนี้เอาเบาะแถวหลังออกนะครับ เหลือแค่เบาะแถว 3 ที่เป็นเบาะ 2 ตัว ก็มาตัดเย็บหุ้มหนังนะครับ ตามสีให้มันแมทกันเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่ามีการต่อเติมรางเพื่อให้เบาะแถวที่ 3 ไปนั่งข้างหลังสุดแทนตำแหน่งแถว 4 ได้ เดี๋ยวก๊อฟสไลด์ให้ดูนะครับ ถอยออกมาเนี่ยครับ ถอยออกมาให้สุดจนแทบจะ ติดหลังรถได้เลย เพื่อที่จะมีพื้นที่ในการนั่งแถว 2 หรือแถว 3 แบบขาเหลือๆครับไม่ติดเลย ต้องบอกว่าอันนี้คือการต่อเติมรางนะครับ แล้วก็ตัดเย็บหุ้มหนังของสีเบาะข้างหลังเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมสังเกตตรงบริเวณพื้นนะครับ เราก็ทำเป็นพื้นลามิเนตนะครับ ลามิเนตแบบนี้เป็นลายหินอ่อนสวยงาม แล้วก็เอาข้อดีนะก็คือทำความสะอาดง่ายกันชื้นกันทนความร้อนด้วยนะครับ ดูแลรักษาง่ายมากๆ ตอบโจทย์การใช้งานแบบเป็น Family Car ทำความสะอาดเองได้ เหมาะมากๆครับ แล้วก็ถ้าสังเกตข้างบนเพดานนี่ต้องบอกว่า โอ้โห เปิดโลกมาก เหมือนอยู่บนจักรวาลเลยนะครับ เราทำเป็นจักรวาลอวกาศนะครับ เป็นตั้งแต่ข้างบนก่อนเป็นหุ้มหลังคาใหม่ สีดำเป็น Alcantara นะครับ สวยงามแบบนี้อาจจะปิดไฟหน่อยให้มันดูแบบให้มันดูสังเกตได้ง่ายสวยงามนะครับคืออย่างเงี้ยหุ้ม Alcantara สีดำแล้วก็ประดับด้วยไฟนะครับ ไฟตัวนี้นี่เป็น fiber optic นะครับ เราใช้ฝีมือของเราคุณภาพเรานั่งจิ้มเอ็มทุกตัวทุกช่องนะครับ มั่นใจได้ออกแบบลายได้นะ มีลายในใจอยากได้แบบไหนก็ส่งลายมา เดี๋ยวเราจะเนรมิตมันขึ้นมาให้คุณเองครับผม สนใจยังไงก็เข้ามาสอบถามกันได้ครับ โอเคครับ แล้วก็นี่เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับสำหรับบ้านนี้เลยก็คือบ้านนี้มีผู้สูงอายุไปด้วยนะครับ ก็แต่ว่าก็ยังคงชอบที่จะเป็นเบาะสีแดงนะครับ ก็คือตัดเย็บหุ้มหนังตามสีของ request ได้อยากได้สีอื่นๆซึ่งปกติมันจะเป็นสีดำสีเบจอะไรก็ตามนี่ก็คือทำเป็นสีแดงแล้วก็ตัวนี้เขาเรียกว่าเก้าอี้วีลแชร์ผู้สูงอายุ การใช้งานเนี่ยคือใช้งานนอกรถเนี่ยต้องบอกว่าเราไปด้วยกันได้เราก็แค่เข็นใช้งานได้เลยนะครับ เข็นเดินหน้า เข็นถอยหลังแบบนี้ค่อนข้างที่จะเบา แล้วก็ที่สังเกตข้างบนแบบนี้ข้างๆก๊อฟเนี่ยอันนี้คือ add-on เพิ่มหรือสั่งทำเพิ่ม ลูกค้ามีโจทย์ที่ว่าต้องไปโรงพยาบาลบ่อย ต้องมี ที่หิ้วใส่น้ำเกลือ ต้องมีพยาบาลดูแลอะไรแบบนี้ นี่สามารถ add-on ทำเพิ่มในตัวเบาะวีลแชร์ได้เลย ไม่ต้องไปหาที่เสียบอะไร บอกเราเราทำเพิ่มได้ และการใช้งานนอกรถอย่างอื่นก็ยังมีพวกสวิตช์อย่างการทำรองน่อง เป็นสวิตช์รองน่องไฟฟ้านะครับสวิตช์ปรับเอนใช้งานนอกรถเป็นไฟฟ้านะครับ เพื่อที่จะใช้งานข้างนอกสถานที่ได้จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นนั่งอยู่ที่บ้าน หรือจะต้องไปนอนรอที่โรงพยาบาลนะครับ ไปนั่งรอคิวอะไรต่างๆนานา ก็คือพอลงจากรถเนี่ยเก้าอี้ตัวนี้ ไม่ต้องลุกไปไหนเลย เข็นเข้าโรงพยาบาลนั่งรอ จะให้เขานอนรอในสรีระที่นั่งสบาย นอนสบาย ได้ทั้งหมดครับ ใช้งานง่ายมากเป็นสวิตช์ไฟฟ้าแบบนี้เดี๋ยวเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันสาธิตการขึ้นรถให้เพิ่มเติมด้วยว่าใช้งานยังไงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็สาธิตการใช้งานวีลแชร์ไปด้วยเลยนะครับ ก็คืออย่างเนี้ยที่เห็นเนี่ยเราจะมีรีโมทไร้สายนะครับ กดใช้งานกดค้างได้เลย ตัวเบาะจะค่อยๆยกตัวเองขึ้นนะครับ ระบบนี้เป็นระบบมอเตอร์ค่อนข้างที่จะปลอดภัย แล้วก็ไม่ต้องมาภายในหลังการขาย สังเกตมันจะมีการค้างกำลังเก็บล้อ การเก็บล้อตัวนี้เพื่อที่จะเวลาเบาะวีลแชร์ครับไปอยู่บนรถเนี่ยเบาะจะไม่สูงมาก คนที่นั่งอยู่บนรถนะครับ จะไม่รู้สึกว่าเฮ้ยเบาะ ชิดกับเพดานจังค่อนข้างที่จะใกล้อะไรพวกนี้ต้องบอกว่าเราคิดไว้ให้หมดแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์การใช้งานแบบกดแค่ปุ่มเดียว ปล่อยก็หยุด กดเข้าไปใหม่ แค่นี้เป็นเรื่อง safety มีอะไรมาขัดอะไรพวกนี้เราแค่ปล่อยมือปลอดภัยครับ วงสวิงต่างๆ ค่อนข้างที่จะ นั่งสบายๆ ไม่ต้องจัดระเบียบอะไรให้เขาได้เลยนะครับ เข้ามาแล้ว ปุ๊บ แบบนี้นี่คืออยู่บนรถแล้วเพิ่มเติมอีกหน่อยการใช้งานบนรถได้ด้วยเป็นไฟฟ้าด้วยนะ มันคือเบาะตัวหนึ่งอยู่บนรถ ปรับเอน เดินหน้าถอยหลังเป็นไฟฟ้าใช้งานง่ายๆแบบนี้ในคอนเซปต์รถจัดใหญ่จัดเต็มแบบนี้ไปด้วยกันได้หมดครับ ไม่ว่าจะเป็นรถครอบครัวเป็นเก้าอี้วีลแชร์หรือนั่งสบายๆเป็น VIP แบบนี้เลยครับผม โอเคครับจะเป็นรายการสุดท้ายแล้วไฟหน้าเพิ่มความปลอดภัยไปแล้ว ทีนี้ก็มาดูถึงไฟหลังนะครับ ขาดไม่ได้เลยในเรื่องของไฟท้ายนะครับรถ Hyundai Staria นะครับ ต้องบอกว่าของเดิมเนี่ยมันสังเกตยากไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวหรือไฟถอย ไฟเลี้ยวของเดิมเขามีแค่นี้ ตรงนี้ปิดไปเลยนะ ไม่มี ไฟขึ้นขึ้นเฉียงๆนี้ไม่มี ต้องบอกว่าเพิ่มความปลอดภัยออกเส้นข้างๆ จนถึงโคมข้างบน และรวมถึงโปรเจคเตอร์ตรงนี้ของเดิมก็ไม่มี เราก็เพิ่มเข้ามาให้สังเกตได้ง่าย เห็นชัดนะครับ ปลอดภัยมากๆ บอกเลยว่ายังไงปลอดภัยไว้ก่อน เพิ่มไอ้ที่มันเพิ่มเข้ามาคือความสวยงามด้วยนะครับ ยังไงก็ขาดไม่ได้เลย ไฟหน้าไฟหลังรายการเพิ่มความปลอดภัยกับรถครอบครัวครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวรถ Hyundai Staria คันนี้จัดชุดใหญ่ชุดเต็มนะครับ ทั้งคันเลยนะครับ ดูเป็นไอเดียก็สามารถเข้ามาดูที่ร้านนะครับ ได้เลยที่พระราม2นะครับ สาขาพระราม2อยู่ตรงบางขุนเทียนซอย2นะครับ ก็สามารถ search Google Map นะครับ scd autoseats พระราม 2 ขึ้นเลย หรือจะดูผลงานเพิ่มเติมของเราผ่าน YouTube Channel นะครับ scd autoseats เหมือนกันนะครับ search YouTube จะเจอเราผลงานการติดตั้งต่างๆ รถ เบนซ์รถ Kia รถฮุนไดที่เป็นรถตู้หรือรถครอบครัวต่างๆ เข้ามาคุยกันทำอะไรได้บ้างนะครับ หรือวันนี้อยากจะสอบถามกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายแอดมินต่างๆ ก็ Facebook Fanpage นะครับ scd autoseats เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรถ Hyundai Staria คันนี้ และก๊อฟก็ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ